คนจะบอกว่าแขเกาะกระแสวอลเลย์บอลไปฟิลิปปินส์แขจ่ายเงินเอง ตั๋วแขจ่ายเองทุกบาททุกสตางค์บัตรแขซื้อไม่ได้ขออะไรเลย หลังซ้อมวอลเลย์บอลน้องๆอยากกินอะไร แขมีหน้าที่จ่ายอย่างเดียว มื้อหนึ่งไปกันกี่คนกี่คนแขก็ต้องจ่าย ไม่เคยขอให้เด็กๆลงใน Instargram หรือ story ทุกอย่างเอาไปให้รู้ว่าไปต่างประเทศจะคือทุกอย่างอ่ะมันเป็นเงินส่วนตัวทั้งนั้น มันไม่มีใครมา support อะไรแขเลย แต่เราทำเพราะความรัก คือเราทำจากใจจริง ก็สานฝันนะฮะยังเชื่อในศักยภาพตัวเองอยู่ว่าก่อนจะสี่สิบอ่ะก่อนมันจะหมดแรงโรยลาขอให้ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักให้ถึงที่สุดก่อนคนเราได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักมีความสุขอยู่แล้วจะเครียดจะอะไรจะปวดหัวอะไรก็แล้วแต่ถ้าได้ตีวอลเลย์บอลปุ๊บ หายปั๊บคนเห็นอย่างเงี้ยว่างก็ไปตีวอลเลย์บอลบินไปภูเก็ตก็บินมาแล้วบินไปเที่ยงถึงบ่ายตีวอลเลย์เสร็จเช้าบินกลับนี่คือความสุขพอมันได้ความสุขคนเราอ่ะพี่มันเป็นเหมือนพลังงาน energy ที่หล่อเลี้ยงเราอะไรเงี้ยเรามันต้องเติมความสุขเขาเรียกว่าเติมความสุขให้กับเราเหมือนเติมน้ำมันอย่างเงี้ย ด้วยโอกาสอะไรต่างๆด้วยนะฮะกับบวกกับพี่เดย์ที่เขาคงเห็นแหละว่าน้องเขาคงอยากจริงๆอะมันมันแรงมากอะแล้วเหมือนหลายคนอันนี้ขอบอกนะคนจะบอกว่าแขเกาะกระแสวอลเลย์บอลไปฟิลิปปินส์แขจ่ายเงินเอง ตั๋วแขจ่ายเองทุกบาททุกสตางค์บัตรแขซื้อไม่ได้ขออะไรเลย หลังซ้อมวอลเลย์บอลน้องๆอยากกินอะไรแขมีหน้าที่จ่ายอย่างเดียวมื้อหนึ่งไปกันกี่คนกี่คนแขก็ต้องจ่าย ทุกอย่างก็จ่ายหมดบวยเบยทุกอย่างไม่เคยขอให้เด็กๆลงใน Instargram หรือ story ทุกอย่างเอาไปให้รู้ว่าไปต่างประเทศจะคือทุกอย่างอ่ะมันเป็นเงินส่วนตัวทั้งนั้นมันไม่มีใครมา support อะไรแขเลย แต่เราทำ เพราะความรัก คือเราทำจากใจจริงคือพูดไปตอนนี้ก็เหมือนกับแขว่ามานั่งพูดก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวลองดูตอนแข่งดีกว่าจริงๆเราเป็นคนที่เล่นกีฬาเราเป็นคนที่เล่นวอลเลย์บอลแล้วเราก็เชื่อในตัวเองว่าเราสามารถเป็นนักกีฬาที่ดีได้เรื่องเกาะกระแสเราเราไม่เกาะอยู่ละแต่ถามว่ามันมีกระแสมันดีไหมมันมีดีดีตรงไหนฮะมันดีสำหรับเด็กที่สวีเดนนะฮะกีฬาเนี่ยมันตั้งแต่เด็กเลยแล้วทุกคนรู้ว่าสามารถเป็นนักกีฬาทีมชาติและเป็นฮีโร่ได้แล้วมันยิ่งใหญ่มากเพราะฉะนั้นอย่างที่แขบอกคนไทยที่จะมี potential เก่งๆไม่จำเป็นต้องเรียนคณิตหรือว่าไปเป็นประกวดวิทยาศาสตร์โลกเป็นนักกีฬาเนี่ยแหละแล้วไปแข่งกับระดับโลกพอ portfolio มันดีอ่ะนักกีฬาไทยเนี่ยดีเก่งๆนะพี่อีกหน่อยมันก็เป็นที่ต้องการเยอะพอเป็นที่ต้องการเยอะอย่างที่บอกไปเล่นลีกเมื่อโน่นก็สามารถตั้งหลักสร้างฐานสร้างฐานะเลี้ยงครอบครัวครอบครัวอะไรอย่างนี้ได้เพราะฉะนั้นถึงบอกไงว่าการเป็นนักกีฬาไม่ได้แย่ แขวันแขเข้าวงการนะแขจะมีรายการที่แขรู้สึกว่าฉันไปรายการนี้มาแล้วนะเราได้ไปรายการนี้มาแล้วเราได้เล่นหนังเรื่องเดียวกับพี่อ้ำพัชราภาแล้วนะเราได้เล่นละครแบบกับอ้อมพิยดาแล้วนะเราได้เล่นละครกับพี่นุ่นวรนุชแล้วนะเราได้เล่นละครกับพี่แอนแล้วนะเราได้เจอแม่ชมแล้วนะอันนี้คือ point point ของเราในการทำงานเราได้เจอคนนั้นเราได้เจอคนนี้วอลเลย์บอลก็เหมือนกันเราไปแข่งตรงนู้นเราเล่นบีชเราเล่นตรงนั้นเราเล่นกับเจ็ดเซียนตอนแรกคิดว่าสูงสุดแล้วนะจนกระทั่งว่าเฮ้ย เราจะได้เล่นลีกอาชีพซึ่งมันแบบเฮ้ยจริงเหรอแล้วพอมันบอกจริงแบบเฮ้ยเออมันดีว่ะฝันที่เป็นจริงอะไรอย่างเงี้ย performance ให้ดีที่สุดแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเราเป็นตัวที่มีประโยชน์ในทีมทุกคนอยากลงหมดนะฮะนักกีฬาแต่มันลงได้เล่นแค่เจ็ดคนแต่ทำยังไงอ่ะโค้ชจะบอกว่าเนี่ย ต้องเป็นรัศมีแขต้องเป็นคนนี้อันนั้นแหละฮะคือ challenge แล้วมันเป็น challenge สำหรับทุกคนจะไม่บอกเลยไม่ได้ว่ามันไม่มีการแข่งขันในทีมมันต้องการมีการแข่งขันในทีมตัวเราเองอยู่แล้วเพื่อที่เราจะไปถึงจุดนั้นเพราะฉะนั้นถึงบอกว่ามันเป็น challenge อะไรของตัวเราเองมากเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเวลาเราซ้อมเราอะไรมันต้องตั้งใจมันแสดงศักยภาพนางงาม ถ้าไม่มีเวทีประกวด เขาจะเป็นนางงามได้ยังไงวอลเลย์บอลเหมือนกันฮะถ้าอยากเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลแล้วไม่ได้ลงสนามแข่งไม่มีสนามแข่งอ่ะมันก็จะเป็นนักวอลเลย์บอลไม่ได้แขว่าในเมื่อเลือกละมากกว่าแขเชื่อในพลังงานของชีวิตคนเรามันจะมีพลังงานมันได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็หน้าที่ที่ตัวเองต้องรับผิดชอบไปด้วยกันแขไปซ้อมเนี่ยคนอื่นอาจจะใช้ร้อยหนึ่งเพราะไม่ได้ทำงานแต่แขเนี่ยต้องใช้สองร้อยเพราะว่าต้องตามเขาให้ทันต้องตามเขาให้ทันทุกอย่างมาถึงสนามปุ๊บแขก็ต้องให้ทันพวกเขาแม้กระทั่งวันแขไม่ได้ไปซ้อมแต่แขมาอยู่จุดนั้นละแขจะทำตัวเหมือนฉันไม่ได้ซ้อมไม่ดูไม่ได้แขต้องซ้อมเพราะฉะนั้นไม่ว่าการจะไปงานต่างจังหวัดทุกที่เหมือนตอนแขชกมวยแขไปทะเลเพราะแขต้องไปรีวิวมีงานจ้างมารีวิวแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าแขรัศมีแขซ้อมชกมวยทุกเช้าที่ ที่ชายหาดแล้วซ้อมหนักกว่าที่ซ้อมที่ยิมตรงนี้อีกไม่มีใครรู้เลยว่าแขตื่นตีห้าไปวิ่งขึ้นเขาเพื่อที่จะโฮแรงตัวเองแขเลยมีความรู้สึกว่าหลังจาก ten Fight ten ที่มันหนักหน่วงที่มันผ่านมามันก็เลยได้เห็นช่องทางว่ามันมันพอจะเป็นไปได้แล้วเราเนี่ยจะสามารถโฮตรงนี้ไปได้ balance ไปได้แต่มันก็แลกกับการที่เราต้องตัดคนรอบข้างตัดทุกอย่างออกไปหมดเลยเพราะเพื่อที่ว่าทำงานซ้อมนอนทำงานซ้อมนอนมันจะมีอยู่แค่นี้เอาเรียกว่าทำให้ดีที่สุดแล้วกันแล้วก็ให้กระทบกับวอลเลย์บอลน้อยที่สุดแล้วก็ให้กระทบกับงานในวงการบันเทิงน้อยที่สุดแขว่าทำได้เพราะแขเคยทำมาแล้วแขก็ไม่คิดว่าตัวเองจะต่อยมวยได้ดีขนาดนั้นในระยะเวลาการซ้อมสี่เดือนของแขแล้วก็ต้องทำงานแล้วก็ต้องถ่ายละครไปด้วยแต่ว่าเกือบตายไหมมันเกือบตายฮะสุดท้ายแล้วมันมันผ่านตรงนั้นมาแล้วมันมันทำได้ขอแค่เราอะตั้งใจแขเชื่อในเรื่องของตั้งใจพอเราตั้งใจแล้วเรารู้ว่าทำอะไรอยู่อะมันจะมีพลังงานเราต้องเชื่อมั่นในพลังงานของตัวเราเอง